วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ
กองลูกเสือ โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ ยินดีนำเสนอ กระบวนการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิชาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ วัตถุประสงค์ ปลูกฝังให้มีคุณลักษณะดังนี้ 1. มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตามคำปฏิญาณ กฎ และคติพจน์ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ 2. มีทักษะการสังเกต จดจำ การใช้เครื่องมือ การแก้ปัญหา และทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น 3. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความกล้าหาญ อดทน เชื่อมั่นในตนเอง มีระเบียบวินัย มีความสามัคคี เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเสียสละ บำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ 4. มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สร้างสรรค์งานฝีมือ สนใจและพัฒนาเรื่องของธรรมชาติ ภายใต้การบริหารงานโดย นายแสงสินวิไลลักษณ์ ผู้อำนวยการกองลูกเสือ โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ ผ่านการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ระดับผู้นำ ขั้นความรู้ชั้นสูง
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า
นายพิชาติ พลหาร ที่ปรึกษาผู้กำกับกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ลูกเสือวิสามัญ
พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติ
นายมารุต คุณารักษ์ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่
ลูกเสือรำลึก
นายปัญญาวิฉันเพศ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือวิสามัญ นายศักดิ์ชัย ประมะลิ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 กอง กองละ 6 หมู่ สมาชิก 86 คน นายอาภา จันมณฑล ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 2 กอง กองละ 4 หมู่ สมาชิก 68 คน นายสุวิทย์ ชมพูวิเศษ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือ เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 กอง กองละ 4 หมู่ สมาชิก 48 คน นายศักรวี พันสาย ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือวิสามัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 กอง กองละ 6 หมู่ สมาชิก 48 คน
ธีราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชา
นายชุมพร แย้มโกสุม ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือวิสามัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 2 กอง กองละ 4 หมู่ สมาชิก 49 คน นายวุฒิพงษ์ สิงห์ทวัฒน์ ผู้กำกับกลุ่มลูกเสือวิสามัญ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 กอง กองละ 6 หมู่ สมาชิก 38 คน
มาเถิดลูกเสือ สร้างความ
โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน 5 ขั้นตอน โดยการเปิดประชุมกอง 1 ครั้ง ใช้เวลา 50 นาที ดังนี้ ขั้นที่ 1 พิธีเปิดประชุมกอง ใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 10 นาที
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทย
ขั้นที่ 2 เกม ใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 8 นาที
ลูกเสือรำลึก นึกพระคุณ เทิดบูชา ปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง
ขั้นที่ 3 การสอนตามเนื้อหา ใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 20 นาที
พวกเราเข้ามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมีจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี กิจใดถ้าประสงค์มีดวงใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมพรึกดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่วาง อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
ขั้นที่ 4 ผู้กำกับเล่าเรื่องสั้น ใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 4 นาที
ขวา สามน้องพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจังหวัดนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐ
และขั้นที่ 5 ขั้นสุดท้าย พิธีปิดประชุมกอง ใช้เวลาในการจัดกิจกรรม 8 นาที กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของธีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อสร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
และโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรลูกเสือต้านภัยยาเสพติด เป็นปัญหาสำคัญซึ่งมีผลกระทบและเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ รัฐบาลได้กำหนดการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ และกำหนดยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เพื่อให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดเป็นหลักในการขับเคลื่อนงานยาเสพติด และได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการเป็นหน่วยงานหลักรับผิดชอบแผนที่ 3 แผนการสร้างภูมิคุ้มกัน และการสร้างระบบป้องกัน เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา วัตถุประสงค์ เพื่อให้ลูกเสือผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ ความเข้าใจถึงภัยอันตรายและความเสี่ยงต่อยาเสพติด สร้างความตระหนักให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเกี่ยวกับพิษภัยและบทลงโทษของผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีทักษะชีวิตของลูกเสือในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด สร้างเครือข่ายนักเรียนในการป้องกันและแก้ไขต่อต้านยาเสพติด และฝึกหัดเยาวชนเป็นผู้ประพฤติ เป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมืองในอนาคต กองลูกเสือ โรงเรียนจังหารฐิตวิริยาประชาสรรค์ ขอขอบคุณค่ะ